สวัสดีนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะวันนี้เจ๊กุ้งนะคะมีเครื่องดื่มอีกแล้วค่ะ เครื่องดื่มที่มีประโยชน์นะคะ ใครที่รู้สึกอึดอัดนะคะ อึดอัดลำไส้นะคะ อึดอัดนะคะ อึดอัดรู้สึกอึดอัดเหลือเกินนะคะ วันนี้ค่ะเจ๊กุ้งมีเครื่องดื่มดีท็อกล้างลำไส้นะคะดีท็อกล้างลำไส้นะคะ แถมลดความอ้วนด้วยค่ะดีท็อกล้างลำไส้แถมลดความอ้วนด้วยนะคะ เวลาเราทานเข้าไปนะคะ เราจะรู้สึกสบายนะคะ รู้สึกมีการได้ล้างลำไส้แล้วนะคะ เป็นเครื่องดื่มดีท็อกอย่างดีเลยค่ะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆนะคะ แถมลดความอ้วนด้วยนะคะเป็นเครื่องดื่มดีท็อกล้างลำไส้ค่ะตามไปดูนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าครัวค่ะ แต่ก่อนจะไปเข้าครัวนะคะเจ๊กุ้งฝากกดติดตามช่องเจ๊กุ้งด้วยนะคะ กดกระดิ่งกดติดตามช่องเจ๊กุ้งด้วยนะคะนะคะ เดี๋ยวไปเข้าครัวกันเลยค่ะ
น้ำแตงโมมะนาวค่ะ น้ำดีท็อกแตงโมนะคะ เริ่มที่แตงโมกันเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อค่ะ นะคะ ประโยชน์มากเลยค่ะ ล้างสารพิษในร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แตงโมนี่ค่ะ ขิงนะคะ ลดคอเลสเตอรอลนะคะ กระตุ้นการเผาผลาญเลยค่ะ ต้องขิงนะคะ มะนาวพร้อมเปลือกเลยค่ะ มะนาวพร้อมเปลือกนะคะประโยชน์เขานะคะ เอาเปลือกด้วยนะคะ อย่าทิ้งค่ะ1ลูกนะคะ เปลือก1ลูกเลยนะคะ มะนาวมีวิตามินซี วิตามินบีนะคะ แมกนีเซียมเลยค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ขอใช้ทั้งเปลือกนะจ๊ะ ขอใช้ทั้งเปลือกเลยค่ะ ใช้ทั้งเปลือกเลยนะคะ เพราะว่าเปลือกเขาเนี่ยค่ะ ช่วยกระตุ้นระบบการย่อยได้เป็นอย่างดีนะคะ ในเปลือกมะนาวนี่นะคะ ช่วยขับของเสียออกจากร่างกายด้วยค่ะ มะนาวนี่นะคะ ต่อไปเป็นขิงค่ะ ขิงนะคะ ปอกเปลือกหั่นชิ้นเล็กๆนะคะ ขิงช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ลดน้ำตาลในเลือดด้วยค่ะ ลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ ทานขิงกันบ่อยๆนะ จากนั้นเราก็ใช้แตงโมนะคะ ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อเลยค่ะ แตงโมนะคะ เป็นอาหารที่เหมาะแก่การลดความอ้วนนะคะ ควบคุมน้ำหนักนะคะ ลดการสะสมของไขมันเลยค่ะ ในแตงโมนี่นะคะ ประโยชน์เยอะนะคะ เรานำมาล้างนะคะ ล้างลำไส้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นำไปปั่นเลยนะคะ นำไปปั่นเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่มะนาวพร้อมเปลือกนะคะ1ลูกค่ะ เครื่องดื่มตัวนี้นะคะช่วยล้างนะคะลำไส้นะคะลดน้ำหนักในแก้วเดียวกันค่ะประโยชน์มากมายจริงๆนะคะจากนั้นใส่ขิงลงไปเลยค่ะเพราะว่าขิงนะคะช่วยระบบการเผาผลาญไขมันนะคะ ช่วยระบบการเผาผลาญไขมันนะคะทานขิงไม่อ้วนค่ะฆ่าเชื้อราฆ่าเชื้อไวรัสด้วยนะคะในขิงนี่แหละค่ะ แนะนำให้ทำทานให้เป็นประจำเลยนะคะทำเสร็จเนี่ยทานให้หมดภายใน20นาทีนะคะอย่าทำทิ้งไว้เนอะประโยชน์จะมากมายตอนทำเสร็จใหม่ๆนี่แหละค่ะค่อยๆจิบนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ ลดความอ้วนควบคุมน้ำหนักต้องแก้วนี้เลยนะคะลดความอ้วนควบคุมน้ำหนักค่ะ ทำทานเป็นประจำนะคะจะรู้สึกถึงความแตกต่างเลยค่ะรู้สึกถึงความแตกต่างนะคะจะรู้สึกสบายตัวเลยค่ะนะคะจะทำทานแบบสดๆอย่างนี้ก็ได้หรือใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะเสร็จแล้วเจ๊กุ้งจะใส่มะนาวเพิ่มนะคะ1ชิ้นนะคะ เรานำไปกรองนะเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยลดเบาหวานควบคุมน้ำหนักล้างลำไส้นะคะในแก้วนี้แหละค่ะประโยชน์ของขิงของมะนาวและของแตงโมนะคะเราจะได้เครื่องดื่มสุขภาพนะคะทานเป็นประจำเลยค่ะทำทานเป็นประจำนะคะจะเห็นผลเลยค่ะเราจะเห็นผลถึงความแตกต่างเลยนะทำทานเป็นประจำเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะจะทานสดๆอย่างนี้เลยก็ได้นะหรือใส่น้ำแข็งก็ได้ค่ะ วันนี้ขอทำแบบใส่น้ำแข็งนะจ๊ะทำแบบใส่น้ำแข็งค่ะทานเป็นประจำนะคะ1สัปดาห์จะรู้สึกได้ทันทีถึงความแตกต่างเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องเจ๊กุ้งด้วยนะ ใส่น้ำแข็งลงไปเลยค่ะเจ๊กุ้งจะเพิ่มความหอมโดยการใส่มะนาวเพิ่มอีก1ชิ้นนะจ๊ะทำทานเป็นประจำสัก1สัปดาห์นะคะจะเห็นถึงความแตกต่างของร่างกายเราเลยค่ะ นะคะน้ำหนักเรานะคะควบคุมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะใส่น้ำ แตงโมลงไปจากนั้นใส่มะนาวลงไป1ชิ้นค่ะเราจะได้เครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะคะ ช่องเจ๊กุ้งจะนำเสนอเครื่องดื่มที่น่าสนใจอีกมากมายนะคะอันนี้นะคะทำทานเป็นประจำนะคะทานสดๆใหม่ๆเลยจ้า ทานให้หมดภายใน20นาทีอย่าทำทิ้งไว้นะมีสารต้านอนุมูลอิสระล้างพิษในร่างกายนะคะควบคุมความดันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะลดการสะสมของไขมันด้วยนะ
นี้เจ๊กุ้งต้องไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะจะมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังอีกนะคะคลิปนี้ต้องไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ